สวัสดีครับ ผมต้นฮักกกอกนะครับ วันนี้ก็มาใส่บาตรกันนะครับ ในเช้าวันนี้นะครับ นี่นะครับ พระมาแล้วนะครับ ในขณะนี้นะครับ นี่นะครับ พี่นายโพธินะครับ ก็มาสำรวจตามปกตินะครับ นะครับ พระมาแล้วนะครับ ในขณะนี้นะครับ นี่นะครับ แม่ว่าป้าหวังนะครับ แล้วก็พี่แอน Channel พี่เสือพาไปนะครับ ก็มาเตรียมตัวใส่บาตรกันในเช้านี้นะครับ นะครับ นี่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นะครับป้าฮันนี่นะครับ นี่ก็เป็นองค์พ่อปู่นะครับ นี่นะครับ เราเดินไปใส่ดูยูทูบเบอร์ใส่บาตรกันก่อนนะครับ ในขณะนี้นะครับ ครับผมสาธุเอานะครับนี่นะครับ เมื่อใส่บาตรแล้วก็สาธุได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับต้นฮักกกอกด้วยนะครับ นี่นะครับ ดูยูทูบเบอร์ใส่บาตรกันนะครับ ในขณะนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เตรียมตัวใส่บาตรกันในขณะนี้นะครับ โอ้พี่เสือนึกว่าเก้าอี้ป้าซอหายไปไหนตัวหนึ่งขโมย
ลืมเอาไปคืนแก อย่าบอกใครนะครับ อย่าบอกใครนะว่าเก้าอี้ป้าซอที่เสือยืมมานะ ทุกคนดูไว้เงียบนะดูแล้วเงียบไว้นะครับทุกท่านนะ
นี่นะครับ พระก็มาแล้วนะครับ ในขณะนี้นะครับ
หมดแล้วเลย
นะครับ
อ้าวนะฮะคุณป้าคำใสยังไม่ออกมานะฮะตอนนี้นะฮะพระมาถึงแล้วนะ
นี่นะครับ พระมาแล้วนะครับ ในขณะนี้นะครับตาชาญก็มาแล้วนะครับตาชาญนะครับ นี่นะครับ
คุณตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตาได้อะไรมา คุณตาชาญก็มาแล้วนะคะ
คราวนี้นะครับ
มากดให้แต่เช้า
ป้าหวังนะครับ ก็มาใส่บาตรแล้วนะครับ ในขณะนี้นะครับ
ถามก่อนตาว่าไง
นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่นะครับป้าหวังก็ใส่บาตรเลยนะแล้วนะครับ นี่ตาชาญก็มาแล้วนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ สาธุ สาธุเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพระมาแล้วนะครับ นี่นะครับ พี่แอนก็ใส่บาตรแล้วนะครับ นี่นะครับ สาธุได้เลยนะครับ นี่นะครับ พี่แอนก็ใส่แล้วนะครับ นะครับ นี่นะครับ คุณป้าคำใสก็มาแล้วนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
FC สาธุค่ะ
ให้ด้วยนะครับ
สาธุนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศยามเช้าๆ นี่ นี่ค่ะ มื้อเที่ยงนี้ก็ใส่บาตร
นี่นะครับ
สาธุค่ะ
สาธุ สาธุร่วมกันนะครับ
สาธุกันแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ในขณะนี้นะครับ นี่นะครับ
คุณแม่อวยพร FC หน่อยแล้วนะ กล้องอยู่ไหนอะ
นี่นะครับ พระก็กลับไปแล้วนะครับ
วันนี้วัน
นี่นะครับ แล้วก็จะมาดูแม่คำใสนะครับ อวยพรให้กับ FC นะครับ
แม่อวยพร FC หน่อย วันพระใหญ่วันแรกนะครับ
สาธุ สาธุ ป้าคำใสอวยพร FC ลุงพลทุกคนนะคะ วันนี้ก็ เมื่อวานนี้วันพระ วันนี้ก็นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้ทุกคน FC ลุงพล ขอให้อยู่ดีมีแรง ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้คิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ในหน้าที่การงานและการเงิน ครอบครัวของคุณทุกคน FC ลุงพล ที่รักลุงพลและรักบ้านกกอก ขอให้มีความสุข มีความเจริญ ขอให้หน้าที่การงานและการเงินก็ขอให้ลื่นไหล ชาตินี้ทั้งชาติจะไปไหนทำอะไรก็ขอให้สมความนึกคิดและความปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ
ขอบคุณครับ
สาธุ
สาธุครับ นี่นะครับ ก็คือคำอวยพรของคุณแม่คำใสเรานะครับ หรือคุณป้าคำใสนะครับ นี่นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ
การทำบุ
นี่นะครับก็เป็นร้านแม่คำใส
ใส่บาตรเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องของเฮาทั่วโลก
ผ้าฝ้ายกกอกนะครับ
ทั่วประเทศ ลุกขึ้นมานะครับทำบุญใส่บาตร พร้อมๆกันเนาะครับเนาะตอนเช้าเนาะครับ
แล้วก็
บ่มี
มาตักบาตรทุกเช้านะครับ
ใจในการทำบุญใส่บาตรก็
นะครับ นะครับ
เอาใจเนาะ
ถ้าไม่ติดธุระกันก็มาใส่บาตรกันทุกเช้านะครับยูทูบเบอร์ทุกท่าน
สาธุเอาเด้อครับเด้อสาธุสาธุเอานะครับ
นะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ก็พระกำลังเดินทางกลับนะครับ ไปในบ้านเนาะไปกับความมืดของ
นะครับ
หมอกฝนนะครับขาวๆนะครับ อันนี้ก็หลังจากนะครับทำบุญใส่บาตรเรียบร้อยแล้วก็หันมาเบิ่งทิวทัศน์เนาะครับเนาะของพ่อปู่ปาริจิตนาคราชของเฮานะครับช่วงนี้
นี่นะครับก็เมื่อใส่บาตรกันเสร็จแล้วนะครับก็
มองบ่เห็นเนาะครับเนาะมองบ่เห็นอันภูเขาแล้วเนาะครับเพราะว่าหมอกฝนขาวโพลนนะครับคุม
มาดูบรรยากาศยามเช้ากันนิดนึงนะครับในขณะนี้นะครับ นี่นะครับบริเวณรอบ
อ้าว เห็นภูเขาแล้วเนาะครับเนาะ
ๆนะครับ หมู่บ้านยูทูบเบอร์และ
ว่าเมฆคลุม
นี่นะครับก็เป็นหน้าบ้านลุงพลนะครับนี่นะครับ
หมอกก็ใกล้เข้าใกล้เข้าเนาะครับขณะนี้เวลาเท่าใดเนาะนะครับ
นะครับ
ขอบคุณหลายๆเนาะครับทุกไลค์ทุกติดตามเนาะครับที่เขา
นี่ ก็คือหน้าบ้านลุงพลนะครับ
มาให้กำลังใจเข้ามาชมนะครับเข้ามาร่วมทำบุญ
นะครับ
ตักบาตรนะครับกับ
เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ป้าคำใจกก
Subscribe แล้วก็กดติดตาม
ขอ ขอบคุณนะครับทุกไลค์นะครับทุกติดตามนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้บุญได้กุศลนะครับทั้งชาตินี้และก็ชาติหน้านะครับ บุญกุศลก็จง
นี่นะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ให้
แล้วก็คลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วก็ ขอให้ FC ทุกท่านนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับและดูแลตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับขอลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ